สวัสดีครับ วันนี้จะทำพะโล้ไก่นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ เพิ่งไปตลาดมานะครับ So today I'm going to make the stew chicken with boiled egg. So I just went to the market. So now preparing the ingredient for cooking. Okay, let's start. ปอกกระเทียมครับ Prepare the garlic.
เอาไม่
นี่นะครับ ต้มไข่นะครับ Boiled egg ครับก็เตรียมไก่นะครับ Prepare the chicken. เวลาทำพะโล้เราหั่นชิ้นใหญ่นิดนะครับ When I make the stew chicken, so I make a bit big piece, not a small piece.
ครับเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในครัวต่อนะครับ So already prepare all the ingredients, so let's go to the kitchen, start cooking.
ไม่เห็นจะยั่วเย
Let's go. ใส่น้ำมันนะครับ Cooking oil.
ใส่น้ำมันมะกอกเลย เพื่อสุขภาพ
อันนี้เอาเครื่องที่เราตำใส่ไปนะครับ มีรากผักชีกระเทียมและพริกไทยนะครับ There's a pepper, coriander root and then garlic. ครับพอเครื่องแกงเหลืองได้ที่แล้วนะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ So when the garlic and pepper and coriander root cook, so put the chicken in แล้วก็ใส่ไก่ ครับพอไก่สุกก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ When the chicken cook, put a little water. ใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ Sweet soy sauce. แล้วก็เกลือนะครับ Salt.
ครับเดี๋ยวก็จะเตรียมปอกไข่นะครับ เพื่อจะใส่ในพะโล้นะครับ So I'm going to prepare the boiled egg to put in the stew chicken. So while I prepare this, so now I have to boil the water to do the cooking. ก็ต้มน้ำนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำพะโล้ นี่ครับก็แกะไข่นะครับ โดยคุณถาวรนะครับ
CJ อย่าเรียกถาวร Call me CJ.
CJ.
You know CJ?
Cock Jack off.
เป็นชื่อมินิมาร์ทชื่อดัง ทางกาญจนบุรี
เราก็จะใส่นี่ลงไปนะครับ We're gonna put this in.
นี่คืออะไร
ครับก็ใส่ซีอิ๊วหวานเพิ่มนะครับ Add more sweet soy sauce.
มันแสบตา
แล้วก็เกลือเพิ่มนะครับ Salt. ครับก็ถึงเวลาใส่ไข่นะครับ Time to put the egg in. นี่บ็อกเซอร์ซื้อมาใหม่นะครับ จากเว็บ Ali นะครับ So the new boxer I just bought from Ali shop. ครับก็ได้เวลาใส่น้ำตาลแล้วนะครับ Time to put palm sugar.
เดี๋ยวกินก่อน
ก็ใส่ผักชีนะครับ coriander.
ชีโรยหน้า
ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ So already finished, so let's see close up.
น่ากินไหมครับ Is this look delicious? Yummy yummy. โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรจะอัดให้ดูใหม่นะครับ So when I cook something else, I will record for you guys again. Okay, today. ครับ เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆตอนตักใส่จานนะครับ So I'm going to eat now, so I will show you guys when I put on the plate, on the bowl. Okay, see you guys next video. Bye. ครับ นี่เสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ Already finished. Is it look yummy? โอเคครับ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ So I'm going to eat now. Okay, see you guys next video.